อยู่ผมอยากใส่หมากอีกเช่นเคยนะผมก็คลิปนี้เราก็จะเข้าไปสู่โหมดทดลองฮีโร่นะครับผมแล้วก็เข้าไปดูเกมเต็มในช่วงท้ายเนาะตามคอนเซปต์ของช่องเรานะครับผมก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเข้าไปดูในโหมดทดลองฮีโร่กันเลยนะครับผม let's go โอเคเข้ามาสู่ในโหมดทดลองฮีโร่ตามคอนเซปต์ของเราอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนที่เราไปเล่นก็อธิบาย passive skill แล้วก็ combo เนาะ combo อันนี้ก็ผมก็จะไม่ขอ fix แล้วกันเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่คนเขาก็เล่นกันแบบเออดู free play ซะมากกว่านะสำหรับ Nakroth นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมหัดเล่นมาตั้งแต่เอ่อเริ่มเล่นเกม RoV มาได้ประมาณซีซั่นเจ็ดซีซั่นแปดเนาะเพราะว่าผมเริ่มเล่นตอนนั้นไม่ได้เล่นตั้งแต่เกมมันเข้าใหม่เนาะสำหรับ RoV นะผมก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมหัดอยู่สักพักนานๆเนาะก็ดัดไปโดนด่าไปเล่นอะไรก็ไม่รู้นะ สำหรับ Nakroth ก็เป็นตัวหนึ่งเนาะที่ meta นี่ก็หลุดหลุดไปบ้างเนาะแต่ว่าก็เป็นตัวหนึ่งนะถ้าเล่นเซียนจริงก็สามารถ counter assassin ได้หลายตัวนะครับผมยัง meta ตัวโกงนี่ก็แพ้ Nakroth ได้เหมือนกันนะถ้า Nakroth แบบออกของแบบแก้ปุ๊บแล้วก็ดวลหนึ่งหนึ่งนี่ก็แทบจะสู้ได้เกือบทุกตัวนะสำหรับ Nakroth นะครับผมโอเคเนาะมาทีนี้มาดู passive skill กันก่อนนะสำหรับ passive skill ของ Nakroth เนี่ยก็จะเป็นการตีครั้งที่สี่เนาะก็จะเป็นการยกศัตรูลอยขึ้นผมปุ๊บเห็นไหม อ่าแล้วก็เวลาใช้ skill ไม่ว่าจะใช้ skill หนึ่ง skill สอง skill สามเนี่ยใส่ศัตรูเนี่ยเราจะได้รับความไวโจมตีเพิ่มขึ้นเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมปุ๊บ อ่าจากจากตอนแรกเนาะเรามีความไวโจมตีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าเรา dash ปุ๊บปุ๊บก็จะกลายเป็นหกสิบเนาะใช้ skill ไหนก็เหมือนกันนะผม อ่าหกสิบ ยี่สิบสองอ่าเรากด skill หนึ่งซ้ำใส่เห็นไหม อ่า ulti ก็ได้นะครับผมอ่า ปุ๊บ อ่าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนาะโอเคก็คือเพิ่มความไวโจมตีเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ก็จะ fix ประมาณนี้เนาะสำหรับ อ่า passive skill ของตัว Nakroth นะผมเฮ้ยใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นใจเย็น นี่มันก็ยิงกูเกินโอเค มาทีนี้มาดู skill หนึ่งกันบ้าง skill หนึ่งเนี่ยสามารถเก็บชาร์จได้สองทีเนาะก็เวลากดปุ๊บก็จะกดซ้ำได้อีกรอบนะคล้ายๆพวกลิกตรงลิกเตอร์ยีนงยีน่าเนาะ อ่า ไม่ต้องโดนก็ได้นะอ่าเปล่าๆอย่างนี้มันก็กดได้สองทีผมเป็นครั้งแรกเป็นการงัดนะผมอ่าครั้งที่สองก็จะเป็นการทุ่มด้วยโพเดียมนะอ่าโอเคประมาณนี้ผม ก็มัน damage มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะสำหรับ Nakroth ในการใช้ skill แต่ skill แต่ damage หลักๆของ Nakroth ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตีปกตินะผมเมื่อเราใช้ skill แล้วเนาะ อืม แล้วก็ skill สองนะผมก็เป็นการ dash นะผม ก็เวลา dash ปุ๊บใช่ไหมถ้าเรากดเฉยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการ dash กลับหลังเนาะแต่เราเพราะฉะนั้นการใช้ skill นี่เราต้องเล็งนะผมอ่ะเราต้องเล็งกลับด้านกันเนาะ อ่าถ้าจะไปข้างหน้าเราก็ต้องเล็ง skill ไปที่ไปข้างหลังเนาะอืมไหมประมาณนี้มันก็จะเป็นการ dash แบบนี้เนาะ เมื่อเรา dash ปุ๊บแล้วเรากดตีธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นตีธรรมดาแบบพิเศษเนาะปุ๊บ เราจะเป็นตีกวาดเนาะอืมตีกวาดค่อนข้างไกลอยู่นะเห็นไหมอยู่อยู่ระยะประมาณนี้ยังโดนเลยไกลมากนะครับผม แล้วก็ติด cri ด้วยนะสำหรับ skill สองผมเมื่อก่อนเนี่ยตอน Nakroth โดน buff skill สองใหม่ๆเนาะมันสามารถ cri หมู่ได้นะผมก็แรงมากเนาะสำหรับตอนนั้นนะตอนนี้ก็โดน nerf ไปแล้วให้เหลือ โดน cri แค่ตัวเดียวแล้วผมในการปาดเนาะแต่ไอ้ปาดหมู่ก็ตามนะ อืม อาจจะติด cri ตัวที่เลือดน้อยกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผม โอเคนี่มาดู ultimate กันบ้างเนาะก็ส่วนใหญ่ combo Nakroth เนาะเราก็จะปิดด้วย ultimate นะครับผมก็จะเปิดด้วย ultimate นี่ก็ไม่ผิดเนาะเพราะเราใช้ Devil Awakening นะครับผม อ่ะ กดปุ๊บมันก็จะเป็นการฟันชับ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 ครั้งที่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นการยกศัตรูลอยขึ้นนะ ก็จะประมาณฟันถึงสี่ที่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ปั๊บอ่ะประมาณนี้ โอเค skill combo passive อะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำ combo แล้วก็จังหวะในการเล่นใน gameplay จริงๆเนาะอันนี้ก็ผมจะอธิบายในเกมเต็มแบบละเอียดเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเรื่อง combo skill Nakroth อะไรพวกนี้มันไม่ได้เล่นกดอะไรยากขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็การทำความคุ้นเคยให้ชินกับ skill สองที่มันแบบอ่ะกลับหน้ากลับหลังนี้เนาะสำหรับมือใหม่นะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบคนที่ช่ำหรือว่า skill play สูงๆแล้วก็เข้าใจตัวละครมันแบบเออจับปุ๊บก็เข้าใจแล้วอันนี้ก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันเนาะแต่ว่าอาจจะฟังไว้ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับผม โอเคทีนี้มาดู combo ของ Nakroth กันบ้างนะผม combo ของ Nakroth นี่ก็จะ พูดเอาก็พูดทุกคลิปนะสำหรับ combo ในการเล่นฮีโร่เนี่ยมันก็ไม่ได้ตายตัวแล้วก็ไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะผมในสถานการณ์จริงนะแต่ว่าในโหมดทดลองฮีโร่เนี่ยเราสามารถซ้อมเราสามารถทำอะไรได้ไหมมันก็ได้เนาะใน combo ที่ผมอ่าค้นพบแล้วก็เจอในเกมจริงหรือว่าในโหมดทดลองฮีโร่เนี่ยมันก็มีบ้างแล้วก็มีไม่ได้ใช้บ้างนะผมโอเคเนาะส่วนใหญ่ combo Nakroth หลักๆเราก็จะเป็นการต่อศัตรูเข้าออกเข้าออกเข้าออกเนาะเพราะว่าตัวมัน immobility เนาะแล้วก็ cooldown เนี่ยวนๆอยู่อย่างนั้นเนาะเพราะมันค่อนข้างไวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู combo แรกเนาะในการใช้ท่าหนึ่งก่อนนะผมอ่ะเราหนึ่งปุ๊บตีแล้วก็ตอดออกประมาณนี้นะ โอเคเราปิดลด cooldown นะผมเพื่อสะดวกต่อการอธิบายเนาะ อ่ะหนึ่งตีแล้วก็ dash ออกอ่ะโดดทุ่มด้วยโพเดียมออกมานะผมแล้วเราจะอ่ะหนึ่งตีแล้วก็ทุ่มปุ๊บอ่ะแล้วก็สองออกมาอย่างนี้ก็ได้เนาะ หนึ่งตีทุ่มสอง โดนไล่แล้วก็ปาดด้วย skill สองผมอ่ะประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ combo นี้ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้ดีนะเพราะว่ามันสิ้นเปลืองมากๆนะถ้าจะเอาแบบ damage pure ๆไปเลยผมก็แนะนำให้ใช้สองก่อนผมอ่ะเราจะใช้สองปุ๊บตีงัดตีโดดออกอ่ะประมาณนี้ดีกว่าเนาะ ปุ๊บตีงัดตีปุ๊บอ่ะ เราปิดลูก cooldown ให้ดูด้วยนะจะได้เห็นภาพชัดนะผมปุ๊บตีงัดตีอ่ะ cooldown สองเราจะมาพอดีเนาะเราก็ใช้หนีได้ปุ๊บอ่ะอะไรก็ว่าไป cooldown ของ Nakroth มันจะวนๆอยู่อย่างนี้เนาะเพราะว่า cooldown มันไวนะครับผม อืมเดี๋ยวเราจะเป็นสองแล้วก็งัดก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยตีนะผมแล้วก็ตีตี ทุ่มในโพเดียมแล้วก็ dash ออกอะไรประมาณนี้เนาะ ปุ๊บงัดฟาดออกอ่าประมาณนี้ก็ combo หลักๆเนาะอันนี้สอง combo นี้ที่ผมแบบ อธิบายไปเนาะมันก็จะเป็นการเช็ค เลือดศัตรูด้วยนะถ้าว่าเราเข้าไป dash ปาดอย่างเงี้ยแล้วก็เลือดเขาแบบหายไปข้อหนึ่งหรือว่าเกินกว่าข้อหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้เราแบบใช้ combo เต็มแบบใส่สุดไปเลยเนาะ ก็จะทำให้เขาแบบตายแน่นอนผมแต่ถ้าเราแบบปาดปุ๊บไอ้เลือดเขามันแทบแบบไม่ลดไม่อะไรเลยแล้วเขามีบล็อกไฟสตอมโบอย่างเงี้ย อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ Bolt of Slaughter เนาะในการดูดเลือดเนาะผมก็แนะนำให้ใช้ combo เนี้ยตอดเขาไปเรื่อยออกมาเรื่อยจนกว่าแบบเหมือนล่อให้เขาใช้ไอ้ตัว อะไรวะธนูดูดเลือดเนาะอืมมันเป็นมันเป็นเหมือนจิตวิทยาอย่างหนึ่งเนาะในการเล่นนะครับผม โอเคเนาะทีนี้มาดู combo เต็มกันบ้างเนาะ combo เต็มของนาคอสเนี่ยก็จะเป็นการ เปิดด้วยสองก่อนไปเลยนะครับผมอ่าสองงัดตีแล้วก็ ulti ทุ่มในโพเดียมแล้วก็สองออกอ่าถ้าในกรณีที่เรามี Devil Awakening เนี่ยเราจะสามารถกดสองซ้ำได้อีกครั้งเนาะเพราะว่า Devil Awakening เนี่ยจะลด cooldown skill ด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราทำให้ดูอีกรอบนะอ่าสองงัดตี ulti ปั๊บปั๊บปั๊บทุ่มในโพเดียมปุ๊บ skill สองรี cooldown มาพอดีปุ๊บเราก็ dash เราก็ dash ออก <laughs> อ่าโอเคเราก็ dash ออกนะผม เดี๋ยวจะเอาอย่างนี้ก็ได้เอาเราปาดเช็คปุ๊บตีงัดตีแล้วก็ ulti ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุ่มในโพเดียมแล้วกดสองออกแล้วก็ตีปุ๊บ อ่ะเมื่อกี้เราลืมปิดนะผม อ่ะเราปุ๊บตีงัดตีหนึ่ง ทุ่มในโพเดียมปุ๊บ dash แล้วก็ฟาดปุ๊บอ่านี่คือ combo เต็มของนาคอสนะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ผมถ้าในกรณีที่มี cooldown ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืมแล้วก็เลเวลประมาณเนี้ย combo เต็มคือสบายเลยผมแล้วบวกแบบ Devil Awakening เนี่ยก็อ่ะ combo นี้ก็ค่อนข้างที่จะติดง่ายนะผม อ่ะปุ๊บตีงัด ulti ปั๊บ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 ทุ่มในโพเดียมปุ๊บตีแล้วก็ dash ออกมาแล้วก็ตีปุ๊บอืม แต่สถานการณ์จริงเราก็อาจจะไม่ได้ตีแบบทุกช็อตเนาะเราจะตีเป็นช็อตช็อตบ้างอะไรบ้างก็ได้เนาะสำหรับนาคอสนะผม อืมโอเคก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับ combo skill แล้วก็ passive skill ของนาคอสเนาะมันก็ไม่ใช่ตัวที่มี skill ที่ยากมากมายอะไรเนาะแล้วการ combo นี่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ fix ขนาดนั้นเพราะว่าเป็นตัวที่ free play มากๆส่วนใหญ่คือนาคอสเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเน้นในเรื่องของการเดินเกมการทำเกมแล้วก็การแก้ทางเขาซะมากกว่าเนาะสำหรับนาคอสเนี่ยก็เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็น assassin ที่ manual ที่สุดแล้วคือสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายเซตมากๆเนาะคือ เราไม่จำเป็นต้องไป fix แบบเซตไอ Soul Reaver Broken อะไร Oni Arm อะไรพวกนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องไปออก fix อะไรขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการเล่นซะมากกว่านะสำหรับนาคอสผมโอเคก็เป็นประมาณนี้ผมสำหรับโหมดทดลองฮีโร่นี้เรามาดูเกมเต็มกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเค let's go โอเคนะครับผมก็เข้ามาสู่เกมเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ rune ไอเทมพลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็เซตที่ผมจะใช้ในเกมก็จะเป็น อ่าเซตสำหรับสู้กับ fighter tank เนาะแล้วก็กัน damage ด้วยนะในระดับหนึ่งนะครับผมก็ อ่า rune เนี่ยอันนี้ก็ไม่ขอ fix เนาะจริงๆอาจจะใช้แบบผมก็ได้นะแต่ว่าจริงๆอ่ะ rune อ่ะเวลาจะเซตเนี่ยผมรู้สึกว่า rune สำหรับ Nakroth เนี่ยมันรู้สึกว่าจะเซตไว้สำหรับ อ่าช่วยในการฟาร์มในช่วงต้นเกมซะมากกว่าเนาะก็จะ มีดูดเลือดมันด้วยเนาะอาจจะบางคนอาจจะใช้ rune แบบ ไม่เหมือนกันเลยนะอ่ะ rune แบบใช้แบบต่างกันทุกทุกคนเลยนะเวลาการเล่น Nakroth เนี่ยอย่างบางคนก็อาจจะใช้แบบเป็นสปิริตสิบไปเลยไม่มีดูดเลือดก็มีนะครับผมอาจจะมีสปิริตเจ็ดเนาะแล้วดูดเลือดเอสลิเวอร์ไว้สักสามหรือไม่ก็ awake ไปสิบอย่างนี้ก็มีนะผมเออแล้วแต่ความชอบความถนัดเลยเนาะสำหรับ rune อันนี้ผมก็ไม่ขอ fix แล้วกันส่วนเลือกไอเทมของ Nakroth ก็เช่นกันนะผมเพราะว่าไม่ว่าผมจะเล่นเกมไหนใน Nakroth ผมไม่เคยใช้เซต ซ้ำๆเดิมๆในแต่ละเกมเนาะเราจะเปลี่ยนเซตไปตามสถานการณ์เนาะเนื่องจากฮีโร่อย่าง Nakroth เนี่ยเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งนะที่มีความ flexible ที่สุดแล้วในการออกของแล้วก็การเดินเกมนะครับผม แต่ว่าพลังแฝงเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอ fix หน่อยเนาะในเรื่องของการใช้ Devil Awakening เนาะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ที่สุดแล้วเนาะสำหรับ Nakroth นะครับผมแล้วก็พลังแฝงรองนี่จะเลือกเป็นสีฟ้าหรือสีเหลืองอันนี้ก็ไม่ผิดเนาะถ้าอยากจะเล่นต้นเกมนี่ก็เป็นสีฟ้านะครับผมแต่ถ้าอยากเล่นไป late game มี damage แรงๆก็สีเหลืองจัดไปเลยครับผมโอเคเนาะเนี่ยจังหวะนี้เราก็พยายามฟาร์ม timing เนาะผมจะ กลับขึ้นไปข้างบนเนาะแล้วก็ลงมาเลยนะผมจริงๆจะจริงแผ่นเนี้ยจบล่างขึ้นบนจบบนลงล่างก็ไม่ผิดเนาะจะไปช่วย off หรือว่าจะไปช่วย carry ก่อนตรงนี้ก็ไม่ผิดเนาะเพราะว่าตัวมังกรเล็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดพร้อมกับ buff ที่เป็นคีป่าเนาะพร้อมๆกันนะผม เราจะเราอาจจะไม่ได้เข้าไปเอาก่อนเนาะหรือว่าเราอาจจะไปเอาในช่วงแบบว่ามันเกิดตอนเราตีบูก่อนก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่วิธีการเดินเกมของป่าเลยเนาะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะจะเล่นง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าทีมเราเป็นทีมี่เนาะช่วยมา boost ตังค์ให้ผมในช่วงต้นเกมเนาะ อืมเนี่ยแล้วจังหวะที่เขาพาเวทเนี่ยก็อ่าเขาอ่าน timing ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ดูลายน่าจะดูลายเวลาด้วยแล้วเนาะอืม ไอ้ตรงนี้ถ้าผมเข้าสุดนี่ผมโดนลิกเตอร์ฆ่าตายเนี่ยผมก็เลยออกมานะผมค่อยๆตอดเขาออกไปเนาะเนี่ยอย่างฮีโร่ Nakroth เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้ใส่สูตรเก่งขนาดนั้นเนาะก็จะมีจังหวะที่เอาไว้ฉาบฉวยซะมากกว่าเนาะสำหรับ Nakroth ผมแล้วก็เกมนี้เราเจอเป็น ลูบูนะนะลิกเตอร์ลูบูไอ้ตรงนี้จังหวะตายโง่ <laughs> อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ไม่ควรทำนะถ้าสมมติว่าเลือดเราแบบว่า ถ้าสมมติว่ามีของประมาณนี้ยังไม่มีเจาะเกราะที่แบบพอเหมาะพอควรเนี่ยเราเข้าไปเมื่อกี้ยังไงก็ตายครับผมแล้วก็ เป็นจังหวะที่ไม่ควรทำนะต่อให้เขาเลือดน้อยขนาดไหนก็ตามนะถ้าเขาอยู่ในป้อมแล้วก็ damage เราเหมือนไม่ได้ประมาณที่จะฆ่าเขาได้เงี้ยเมื่อกี้ผมก็คำนวณ damage ไม่ดีด้วยเนาะ อืม รู้สึกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่รู้สึกว่าจะน่าจะสั้นแล้วมั้งสั้นที่สุดแล้วมั้งในการเล่นเนาะเออก็นานๆจะมีเกมที่มันไม่ตึงมั่งเนาะ อืมเจอไฟตรงไฟเตอร์เจอเราฟันไปก็ตายหมดครับผม ตอนนี้เรามี อ่าของในระดับหนึ่งเนาะ เรามีจอเกาะเล็กก็ช่วยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็มี ตัวทารอนเนาะผมจะออกเป็นชูริคินเนาะเป็นของเล็กของทารอนมาก่อนนะผมเพื่อช่วยในการเร่งความเร็วในการโจมตีในการฟาร์มนะครับผม อืม ก็จริงๆอะผมก็ได้อัดไปหลายรอบแล้วนะสำหรับ Nakroth ก็มีคลิปที่มันดีกว่าคลิปนี้อีกนะผมแต่ว่าดาวมันค่อนข้างน้อยเนาะก็เนื่องด้วยว่าคลิปมันไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะไฟล์ในเครื่องมันเยอะหรือมั้งหรือว่าอัดเงี้ยมันก็เลยกระตุกนะผมแล้วก็เวลา stream ก็เช่นกันเนาะก็เจอสาเหตุอย่างแน่ชัดแล้วเนาะว่าไฟล์ในเครื่องมันเยอะเกินไปนะครับผมทั้งไฟล์งานบ้างไฟล์คลิปบ้างอันนี้ก็ไม่รู้จักทำความสะอาดนี่ก็ อ่าเป็นผลมาจากตัวเองอะเนาะอืม <laughs> อ่าแล้วก็ Nakroth เนี่ยเรื่องการทำ wave เนี่ยก็โดดเด่นที่สุดแล้วเนาะเพราะในเรื่องของ mobility ของ Nakroth เนี่ยมีความโดดเด่นนะผมแล้วก็สามารถ split push ได้แยกดันได้เก็บ object ได้เป็นฮีโร่ที่มีความยืดหยุ่นและ flexible ที่สุดในการเดินเกมเนาะสำหรับ Nakroth นะผมเท่าที่ผมลอง จับ jungle หลายๆตัวเนาะก็รู้สึกว่า Nakroth เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่ายังไงก็ลูกรักอยู่ดีเนาะ <laughs> ก็ด้วยเล่นมาตั้งแต่ RoV มันตั้งแต่เริ่มเริ่มเล่น RoV ใหม่ๆเลยแหละเนาะสำหรับ Nakroth เนาะ อ่า เนี่ย timing red เราเกิดพอดีแต่ว่าทีมี่คนนี้เขารู้สึกว่าเขาอ่าน timing เราดีมากเลยนะอืม เนี่ยเวลาเลือดน้อยก็เหมือนเดิมเนาะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเนาะก็กลับบ้านไปเพราะว่า damage เรายังไม่ได้พอที่จะทำให้ตัว rune ดูดเลือดเราเนี่ยดูดได้ดีพอขนาดนั้นผมว่ามันดูดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าใส่ห้าเม็ดนะสำหรับ ตัวนาคอสนะผมใน rune ที่ผมใช้เนาะ อืม อาจจะดูดได้ไหมดูดได้ที่นิดนึงหลักหน่วยหลักสิบเองนะผมว่าห้าสิบหน่วยเนาะตียังไม่ดูมันยังไม่ชัดขนาดเนาะสำหรับ damage เนาะ อืม เกียร์น่าจะโดนตัดเลือดด้วยมั้งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเค อืม เราได้ตัว ชิ้นเล็กมาแล้วเนาะสำหรับตัวดูดเลือดเนาะก็เป็น item ตัวหนึ่งนะที่บวกกับชูริคินแล้วก็ ตัวดูดเลือดเล็กเนี่ยเวลาดูดพอรวมเข้าหากันมันก็จะกลายเป็นในตัวทารอนเนาะ อืม ในจังหวะนี้จริงๆผมลังเลอยู่เหมือนกันนะว่าสองบนจะเอาไหมแต่ข้างล่างดูน่ากินกว่าไง แต่ก็รู้สึกว่าจะพลาดแล้วนะว่าเขา ไม่แหลมเลยนะครับผม ก็แรงอันนี้มันก็เป็น ไอ ดี หลักเนาะแล้วก็ตกจากสุพีมานะครับผมก็ไปอยากไปลองเชิงไงแบบอยากได้คลิป ตัวอื่นบ้างแบบแรงสูงๆบ้างเงี้ยเวลาเอาไปเล่นมันก็จะได้แบบเออมันดู ตึงๆดูแบบเออมัน เพิ่มความเชื่อถือหน่อยเนาะอ่ะ ไม่ได้ใช่ไปเล่นแบบแรงไม่สูงเงี้ยเอาไว้เพื่อนเพื่อนดูมันก็เดี๋ยวหาว่ากูกากอะไรอย่างงี้อีกเนาะ <laughs> ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ อืม ในจังหวะนี้ผมก็ รอดักนะผม อืมเขาไม่เห็นเราด้วยนะ ปุ๊บอ่ะตอด แต่ถ้าตอดได้ไม่ถึงข้ออย่างเงี้ยอันนี้ก็อันตรายนะไม่ควรใส่สุดนะผมแล้วรอจังหวะที่แบบว่าฉาบฉวยเนี่ยเขาแหลมอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปงัดเลยครับผมเรียบร้อย อืม ถ้า เจอ carry หรือว่าตัวบางอย่างเลือดนะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยเรายัดไปยังไงก็ตายครับผม เพราะว่าด้วยตัวที่เราเป็น Nakroth ด้วยเนาะอืม เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งนะที่ผมมองว่าเป็นที่สามารถเช็ค damage ใส่กับศัตรูได้ดีที่สุดแล้วก็สามารถเล่นแง่เล่นจิตวิทยาเล่นมุมต่างๆได้ดีตัวหนึ่งเนาะ อืมเนี่ยคือข้อได้เปรียบของ Nakroth เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่สามารถ มองว่าเคาน์เตอร์ตัวพวกแบบ meta ได้หลายตัวเหมือนกันนะที่เป็น assassin ด้วยกันเองนะผมถ้า รู้จักวิธีการออกของแก้ทางเนาะออกของตามเกมตามสถานการณ์เนาะผมรู้สึกว่า Nakroth เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งนะที่ ออกตามเกมตามสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งกว่าไอเทม fix ซะอีกนะผมแต่ถ้าออกแบบไอเทม fix เลยได้ไหมมันก็เล่นได้เหมือนเดิมนะแต่ ก็ไม่รับประกันนะผมสำหรับ late game เนาะว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยถึงช่วงนั้นหรือเปล่านะครับผมอืม อ่ะก็ลังเลอยู่นานเหมือนกันนะว่าจะตัดเลือดได้ไหมแต่สุดท้ายก็เป็นฟิลิทูดีกว่าเนาะช่วยในการ เร่ง damage มากขึ้นนะผมก็เวลาเราเจอศัตรูเลือดน้อยๆเนี่ยเราเข้าไปชุบชับชุบปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันก็จะอ่า burst ได้ไวขึ้นเนาะเพราะว่า passive ของตัวฟิลิทูเนี่ยมันช่วยได้เช่นกันนะอันตรงนี้ผมตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเข้าพลาดด้วยนะ อืมแต่ว่าแพนด้าเขาเล่นสวยนะผม อืม เข้าพลาดนะเมื่อกี้ปุ่มกดปุ่มตีแล้วมัน ไปตีวันเดอร์รัวๆนะนี่ก็งงเหมือนกันนะผม ก็เอาเป็นว่าพลาดนั่นแหละเนาะ อืม เรื่องการเดินกงเดินเกมอย่างเงี้ยมันจะมี อ่าจังหวะหนึ่งที่เราสามารถเล่นได้ในช่วง late game ก็คือช่วงการ split push เนาะหรือว่าเราจะแยกไปตัด creep ก็ได้นะผมหรือว่าจะแยกไปทำ object ที่มันเหลืออยู่ในป่าเนี่ยก็สามารถทำได้เนาะสำหรับ Nakroth นะผม แต่ถ้าเป็นเกมนำอย่างเงี้ยอ่าเราเล่นสบายผมว่าเพื่อนเราแบบคุมจังหวะคุม map ให้เราเนี่ยเราก็สามารถเล่นง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ตัวเราเนี่ยก็ต้องอ่าน map ด้วยเหมือนกันนะก่อนที่จะเข้าไปเงี้ยนะชุบชับชุบชับไปก็ตาย อืม Nakroth เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับเพื่อนได้เก่งเนาะถ้าเจอเพื่อนแบบเข้าแล้วเราตามไปซ้อนยังไงก็แทบจะได้ kill ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยตรงนี้ชุบชับ อ๋อตายเลยผม <laughs> แพนด้าเข้าสวยเลยเนาะเพื่อนเราเล่นดีกันมากเลยตอนนี้แล้วก็ อ่ะก็จบเกมไปแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นช็อตที่ตายโง่พอสมควรเหมือนกันนะ ก็เป็นคลิปที่ไม่ค่อยได้อธิบายอะไรมากมายขนาดนั้นนะเอออ๋อตาย <laughs> อ่าดูในเทมพลังแฝงผมก็ได้แปะไปแล้วเนาะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเนาะเรื่องคอมบง combo สอนไปแล้วใน อ่าบททดลองฮีโร่นะผมแล้วก็เราอาจจะไม่ได้ใช้ในเกมเต็ม ในทุกสถานการณ์อาจจะไม่ได้ ทำเหมือนกันเป๊ะขนาดนั้นเนาะมันขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นการควบคุมสถานการณ์การอ่าน map อ่านใจ อ่าคู่ต่อสู้ในการเดินเนาะการอ่านลายเนี่ยสำคัญมากเนาะใน rank ที่ สูงๆเขาเล่นกันนะผมอ่าน map อ่านลายเดินอ่านลาย creep อย่างเงี้ยอ่าเนี่ยอะไรยุบยิบเล็กน้อยเนี่ยถ้าฝึกอ่านได้สักนิดหนึ่งเนี่ยตัวเราจะเล่นเก่งมากนะแล้วก็โซโล่เก่งสุดๆเลยเนาะ แต่ว่าต่อให้เราแบบทำได้ขนาดนั้นเนี่ย ถ้าทีมเราแบบไม่ดีด้วยเนี่ยอันนี้ก็ลำบากเหมือนกันเนาะนี่เราก็อันนี้ก็ไม่คิดจะว่าจะได้เลยนะ เอ็ม วี พี เราเข้า fight เยอะมากเห็นไหม fight เราแบบโดดเพื่อนมาเลยเนาะเกินเพื่อนมาเลยเนาะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับการเข้า fight ของเราเพราะว่า assist เราเยอะเลยผมนี่คือประโยชน์ของนาคอสในการเข้า fight ที่รวดเร็วนะครับผมถึงอาจ damage จะไม่ได้เยอะแต่ว่าก็เป็นตัวที่เก็บซากปิดสกอร์ได้ดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับ assassin ตัวนี้เนาะโอเคก็ลูกรักกันเนาะก็เล่นสักหน่อยก็คิดถึงเนาะโอเคก็ใครที่ชอบนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมจะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้น หรือว่าจะเป็นคลิปจะดับอีกหรือเปล่าเนี่ยก็รอติดตามกันนะผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ